อ้าวพี่แคท ทำไมมาเต้นอยู่คนเดียวล่ะครับ ไม่เหงาเหรอ
ถามพี่แบบเนี้ย คิดอะไรกับพี่ปะเนี่ย พี่พัดคะ ไปเต้นกันค่ะ
นีเวียกูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าจัดงานมืด
สัตว์กูว่าพี่พัดแม่งหลับตามางานเหี้ย
ว้าย หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย
อีแคทมันเพราะเราใส่หน้ากู
โอ้ยโอ้ยเหม็นมากอีเหี้ยอีหน้าเหี้ยเอ้ย
เชี่ยมึง อะไร เต้น ไปค่ะ อีแคท
พี่เจค่ะ อายคนเขา เข้ามา
โอ้ยโอ้ย ว้าย ว้ายดีค่ะ
ทำไมนะทำไมนะชีวิตมันต้องวุ่นวายแบบนี้ ทำไมต้องมาวุ่นหัว ใจ ก็รู้ดีที่มีใครและมีคนที่คู่ควรกับเธอ และไม่ได้คิดจะไปสนใจ แต่ทำไมใจมันเป็นทึกทักในทุกครั้งที่เธอเข้ามาทักเป็นมาพักใหญ่ๆจนเริ่มจะใจไม่ดี ใช่ใช่ไหมไม่อยากจะทักทักคิดเอาเองว่ามันเป็นความรัก
เข้าที่
เป็นอะไร
ไป
ใจทำไมนิสัยไม่ดี
มา
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว แต่เธอมันแสนดี และฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรรัก อยากจะมัดหัวใจเอาไว้ไม่ให้ไป ไม่ให้หวั่นไหวมาใกล้เธอ Oh, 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 yeah, yeah.
หลังจากที่ผ่านเรื่องวุ่นวายมาทั้งคืนก็จบลงได้ด้วยดี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆแหละ เราเคยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเรา แต่จริงๆแล้ว เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างหากค่ะ ที่คอยดลบันดาลให้เราในวันนี้ และในวันนี้ คนที่ต้องขอบคุณมากจริงๆก็คือ
เจ้าแม่ดาลบค่ะ
เฮ้ย อีแคท แล้วมาลูกเจ้าแม่ไปตอนไหนเนี่ย ลงมาอีแคท
วางรูปลงก่อน ไม่ค่ะ
โอ้ย
เพราะว่ากูจะขอบคุณเจ้าแม่ ด้วยตัวของกูเอง เจ้าแม่คะ หนูขอบคุณเจ้าแม่ด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูมีวันนี้ ทำให้หนูมีความสุข พวกมึงทุกคน จำใส่หัวกะลาเอาไว้นะคะ วันนี้คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าแม่
เฮ้ยเฮ้ยแคทอย่านะ กลืนมันลงไป
วันนี้คือ
เฮ้ย
เจ้าแม่
เฮ้ย
ดา
เฮ้ย
ว้าว
เจ้าแม่คะ พวกหนูต้องขอโทษเจ้าแม่จริงๆนะคะ คือ รู้ค่ะว่าเพื่อนหนูโง่ แต่ไม่คิดว่าจะโง่ถึงขั้นนี้ พวกมึงว่า เจ้าแม่เขาจะโกรธพวกเราปะวะ
กูไม่แน่ใจว่ะมึงแต่ พวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดปะ
เออ ใช่ เขาไม่โกรธพวกเราหรอก ถ้าจะโกรธอะนะมันโกรธอีแคทนู่น
เป็นไร ละเมอ เป็นเหี้ยอะไร
ทำมาคนเป็นลมหมูเลย
อีแคท
มึงมึงเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นแล้วแหละอีฮา อะไรของมึง
กูไม่ใช่เพื่อนมึง
เฮ้ยเฮ้ย
กู คือ เจ้าแม่
เดี๋ยว พวกมึงจะกินทำไมเนี่ย
ไปแล้วอีสัตว์
แคท เฮ้ย มึงเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว
เจ้าแม่ประทับร่างเพื่อนหนูแล้วค่ะ
ชีวิตพวกมึงจะมีแต่ความซวย
ถ้ามีใครบอกว่าเราจะซวยเราก็จะโฟกัสแต่ความซวย
ไม่หรอก อีนี่เวียเดี๋ยว
เราจะต้องตามหาของวิเศษสามอย่างเจ้าแม่จะได้ครองร่างนางแคทไปตลอดกาล
เธอ จงได้ยินได้ยินได้มนต์สะกดให้เธอจงฟังท่องคาถาให้เธอคิดถึงกัน เธอจะไม่ลืมไม่ลืมพยายามเท่าไรก็ไม่มีทางจะฟื้น จงรักจงหลง จะใช้เวทมนต์ทำให้เธอสนใจ จงรักจงหลง ด้วยเล่ห์ด้วยกลก็จะคว้าเธอมา Make you mine แม้เธอต้องใช้คาถา ท่องในใจไว้ว่า Abracadabra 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 ให้เธอรักเธอหลงแค่ฉันเท่านั้น Abracadabra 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 ให้เธอรักเธอหลงแค่ฉันเท่านั้น